วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 เด้อจ้ะ มาดูกันครับ วันนี้เราจะมาเลาะเห็ดหัวแตกเนาะ ที่ว่ามันแล้งๆ แล้วมันก็จะมีน้ำค้างลงมา มาดูกันว่าจะได้เห็ดหรือไม่ได้เห็ดครับ วันนี้มาตรงไหน จ๋าพาลุย ไม่บอก แสดงว่ามาหม่องเองเอากันคือเก่าละจ้ะ เราไปลุ้นกันครับ วันนี้เราจะได้เห็ดหัวแตกจักดอกเนาะ จะทำน้ำพริกกินครับวันนี้ ได้ 5 ดอก 10 ดอกก็มาครับ จักชั่วโมงหนึ่งเนาะ ใช่ไหมจ๋าพาลุย วันนี้อยากได้เห็ดมากหรือเห็ดหน่อย
โอ้ น่าดูแล้วน่าจะไม่ได้เยอะหรอก
เนาะ
เพราะว่ามันหล้า มันนั่นเต็มที่
มันหล้าแล้วครับ เห็ดมันออกจนจะหมดปีแล้วครับ อ่ะ ไปลุ้นกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้ ไปกันเลยนะครับ เราก็มาเจอแล้วครับเห็ด เมื่อกี้ผมเดินมาผมไม่เห็นครับ
คนละท่อนเลย
โอ้ เห็ดแตกแล้วเธอ โอ้ แดดก็ร้อนนะครับวันนี้พี่น้องครับ มา อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหัวแตกครับ มาดูพี่น้อง สวยสวยครับเห็ด โอ้ แดดก็ร้อนครับวันนี้
ว้าว
จัดไปครับจ๋าพาลุย อันนี้ก็ดอกที่สองแล้ว เมื่อกี้เตะหัวหลุดเลยเมื่อกี้ อ้าว ไปต่อครับพี่น้อง เห็ดหัวแตกก็พอได้อยู่เด้อครับ แต่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เราไปต่อ นี่ อู้ มีครับพี่ มีอยู่ครับพี่น้อง นี่ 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 โอ้โห หมานสามดอกแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่เปิดคลิปเมื่อกี้ครับ โอ้ จัดไป จัดไป ว้าว สุดยอด หอมแล้วแข็งด้วย นี่ครับ มาดูเห็ดครับ นี่ นี่ เดินมาเจอครับนี่ โตงโมงเตงเมงเลยล่ะครับพี่น้อง เอ้ย นี่ นี่ สวยไหมครับพี่น้อง วันนี้แดดร้อนหน่อยนะครับ อ้าว มาดูนี่ นี่อีกดอกครับพี่น้อง ถอนเอาเลยครับ อุ้ย แข็งครับ แข็งจริงๆ ครับ ดอกมันแตกๆ ครับนี่เห็ด ว้าว นี่ดีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง มาดูเด้อ ผมหาเก็บเห็ดข้างทางแหละครับวันนี้ อ้าว ไม่ใช่ครับ เป็นใบไม้ นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง อู้ สุดยอดพี่น้อง นี่ผลงานผมพี่น้อง ได้สี่ดอกแล้ว ไม่รู้จ๋าพาลุยได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปผสมผสานกันแล้วก็ค่อยมาดูกันว่าได้มากได้น้อยเนาะ เดินหาต่อครับพี่น้อง นี่ครับ เจออีกแล้วครับ เฮ้ย หมานนะครับพี่น้อง ดูเห็ด ดูดอกอย่างงามครับ หมานอีกแล้วพี่น้อง ว้าว ไหนดอกแตกๆสวยๆเลยจ้า นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ ใครไม่หมานแต่เราหมาน หมานน้อยหมานมาก เดี๋ยวจะให้ดูครับวันนี้จะได้ถึง 20 ดอกไหม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
Wow.
ใส่ตะกร้าไว้ 5 ดอกแล้วครับ วันนี้ 5 ดอกแล้ว เพิ่งได้มาเดินครับ ไปต่อไปต่อ เห็ดแล้งหัวแตกๆ แต่ความหอม 100% ครับ ไปต่อ มาเจออีกแล้ว เอ้ย ดีครับ เป็นยังไง เป็นไง ว้าว ฉ่ำๆเลยจ้า มาดู ว้าว สุดยอด เอาจัดไป 6 ดอกแล้วพี่น้อง หมานคือเก่า ไหนเนาะ ปื๊ด เขาบอกว่าอย่างงามเลยพี่น้อง
นานๆจะเจอดอกแบบนี้
ไหนๆ อันน้อยมัน โอ้ มีอันน้อยด้วย อันนี้อันใหญ่
โอ้ นี่มี นี่ นี่ มันจะ
มันกำลังจะงอกใช่ไหม นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห อ่ะ จัดไปครับวันนี้
เอาไว้ตรงนี้แหละ
ไม่ต้องแกะไง
เอาไว้ตรงนี้
เอาไปทำเชื่อมัน เอามาดูครับพี่น้องครับ นี่ ก็พอได้อยู่ครับเห็ดดู อันนี้ก็ของจ๋าพาลุยแหละเนาะวันนี้ หมานคือเก่า ว้าว จ๋าพาลุยแหละครับนี่ ดูเห็ดหัวมันแตกยังไงเธอ หยิบให้ดูหน่อย นี่มันจะ
แต่ว่าดอกมันสวยเด้
ดอกมันสวย มันแข็งครับ พี่น้อง นี่ครับ หมดแล้วครับ น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วครับ
หายากอยู่
หายากครับ วันนี้ก็จะเอาแค่ทำน้ำพริกแล้วครับ ดอก 20 ดอกก็จะไปทำน้ำพริกครับ วันนี้คลิปสั้นๆครับ 4-5 นาที 6 นาทีประมาณนั้นแหละครับ พอได้ชมกัน ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ครับ วันนี้ก็สรุปผลงานแล้วครับ นี่เห็ดตะไคร้ครับ ประมาณสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 15 ดอกครับ ประมาณนั้นแหละครับ 15 ดอก วันนี้จ๋าพาลุยครับ เป็นยังไง หมานบ่ ไม่หมาน แล้งเหลือเกินครับ นี่ครับ จะไปทำน้ำพริกครับ วันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกเห็ดตะไคร้แหละครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ น่าจะไม่ได้เป็นคลิปเห็ดครับ น่าจะไปคลิปอื่นไปเรื่อยๆแล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังกันมาตลอด สวัสดีครับ